สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการแจกอั่งเปาอีกแล้วนะครับ เข้าในของ True Money Wallet นะครับจำนวนเงินนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ซองนะครับสำหรับใครที่มาช้าหรือว่ามากดรับอั่งเปาช้านะครับ ก็จะได้รับเหรียญแทนนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปทำการถอนเงินได้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในของแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ จะเป็นในของตัวแอป TapCoin ในของตัวแอปนี้นะฮะ และในของตัวแอปนี้ตอนนี้เขาก็ได้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วด้วยนะครับ ในการถอนเงินต่างๆ เขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เล่นในของตัวแอปนี้ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยโหลดเนาะก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยนะครับ ถ้าโหลดมาแล้วนะก็จะมีช่องในการใส่รหัสแนะนำต่างๆนะครับ รหัสเชิญนะครับอยู่ตรงนี้ ให้เราไปทำการกดใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อรับเหรียญเอาไปทำการถอนเงินได้ เดี๋ยวเรามาในของเมนูนะครับในการใส่อั่งเปากัน แล้วก็โค้ดรับอั่งเปานะครับ เพื่อทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet กันเลยนะครับมาตรงที่หน้าหลักนะฮะ ใครที่สมัครมาแล้วเนาะ การสมัครก็สมัครไม่ได้ยากนะครับ ก็แค่สมัครด้วยอีเมลหรืออ่า Facebook นะครับ ประมาณนี้นะ กดเข้าไปตรงที่โค้ดอั่งเปาได้เลยนะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปนะฮะ พอทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ ก็จะมีในของตัวช่องโปรดใส่นะครับ โค้ดอั่งเปานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งในของตัวโค้ดหรือว่ารหัสอั่งเปาเนาะ เอาไว้ในของช่องคอมเมนต์ละกันนะครับ ให้ทุกคนไปดูในของตรงคอมเมนต์แล้วก็เอาในของตัวโค้ดนั้นเอาไปใส่นะ เพื่อทำการลุ้นรับเงินนะครับ มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ หรือใครที่มาช้าเกินไปก็จะได้ในของตัวเหรียญ ห้าร้อย เหรียญไปแทนนะครับ ก็จะทำการใส่โค้ดไปเลยนะฮะ โค้ดก็คือ ที ซี นะครับ แล้วก็จะเป็นในของ money PS นี่ฮะ และทำการกดไปตรงตรงนี้ และรับกดเข้าไปได้เลย ปุ๊บ อ่า ได้ ยี่สิบ บาทนะครับ ผมได้ทำการใส่โค้ดไปแล้วนะครับ ได้เงินมาในของ ยี่สิบ บาทนะฮะ ก็ทำการกดถอนตอนนี้ได้เลยนะ กดเข้าไปนะฮะ ปุ๊บ นี่ และทำการกดไปตรงที่ยืนยันในการแลกรับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับบอกว่ารอนะครับภายใน หนึ่งถึงสาม วันเพื่อทำการถอนเงินให้สำเร็จนะครับ เพื่อให้เงินเข้าในของ True Money Wallet ของเรานะฮะ มีเพียงแค่นี้เลยนะฮะนี่ รับอั่งเปาง่ายๆเพียงแค่นี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าในของตัวแอปนี้ก็ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยโหลดก็โหลดมาได้นะ ส่วนใครที่ถอนเงินแล้วนะครับไม่ได้รับเงินต่างๆหรอ และมีปัญหาต่างๆก็สามารถติดต่อไปที่เพจในของตัวแอปนี้ได้ มีครับจะมีในของเพจแล้วก็ YouTube นะครับติดต่อไปได้นะครับ ส่วนประวัติในการรับอั่งเปาของทุกคน ถ้าใครที่จะดูก็ดูได้นะครับ ตรงนี้ประวัติการได้รับ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่นะ ส่วนใครนะครับที่รับอั่งเปาแล้วและยังไม่ได้ถอนก็สามารถกดถอนได้นะ นี่ก็จะมีในของเมนูถอน แต่ถ้าใครที่ถอนไปแล้ว ก็จะ ไม่สามารถถอนได้นะครับ เรียบร้อยฮะ รอเงินเข้าอย่างเดียวนี่ อ่าเดี๋ยวไปนะครับ เรามาดูในของอ่าเมนูนะครับ อ่าในการหาเหรียญต่างๆ อีกครั้งหนึ่งละกัน เมนูในการหาเหรียญหรือว่าหาเงินจากในของตัวแอป TapCoin นี้ก็ไม่ได้มีเมนูอะไรมากมาย อย่างแรกเลยให้เรามาทำการกดเช็คอิน หรือว่าล็อกอินนั่นแหละทุกวันนะครับ เพื่อรับเหรียญไป และจะมีในของอ่าภารกิจรายวันต่างๆ ทำจากตรงนี้ ถ้าเราทำไปเราก็จะได้รับเหรียญนะ ต่อไปเราไปในของเมนูในการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อน ให้เรากดจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตรงกลางนะฮะ ให้ทุกคนทำการกดเข้าไปได้เลย นี่สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ นี่ครับเชิญเพื่อนทันที และก็ในของรหัสเชิญของเราก็จะอยู่ตรงนี้ เอารหัสของเชิญของเรา ไปให้เพื่อนนะครับ คนที่เราเชิญเขาใส่รหัสเข้าไป แล้วก็จะได้ในของอ่าเหรียญนะครับ จากการแนะนำเพื่อน และเพื่อนก็ใส่รหัสแนะนำเพื่อนก็จะได้รับเหรียญจากการใส่รหัสแนะนำด้วยนะครับ ถ้าเราจะเชิญเราก็กดไปตรงที่เชิญทันทีนะครับ แล้วก็ทำการ คัดลอกลิงก์ มีเพียงแค่นี้นะครับ การเชิญเพื่อนไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้าการเชิญเพื่อนก็คือสามารถเชิญเพื่อนโดยเอาไปแชร์ใน ไลน์ เอาไปแชร์ใน Facebook ก็ได้นะครับ หรือจะแชร์ในของอ่าเอารหัสแนะนำมาทิ้งในของตัวช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับในของตัวแอปนี้ก็คือสามารถเล่นเกมนะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญด้วยเล่นเกมเล่นง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มันมีอะไรอะไรให้เราเล่นเราก็เล่นไปนะฮะ ก็อย่างเช่นว่าเล่นเกม ตกสมบัติตรงนี้ แล้วก็มันจะมีให้เราเล่นตรงนี้ เล่นได้แปดครั้งต่อวันนะฮะ กดเริ่มได้ปุ๊บเนี่ยปุ๊บนี่แค่นี้ฮะ ดูว่าได้รับเหรียญไหมนะ ถ้าไม่ได้ก็กดกากบาททิ้งได้เลยนะครับ ถ้าได้ก็กดยอมรับเข้าไปนะ นี่เล่นเกมมีประมาณนี้นะ ส่วนหน้านี้หน้าหลักตรงนี้ก็จะเป็นของการโหลดเกมโหลดแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับเหรียญหรือว่ารับ coin นั่นแหละ ได้เยอะมากเลยนะ แต่มันก็มีในของขั้นตอนหรือว่าเงื่อนไขของเขาว่าเราต้องทำให้ผ่านด้วย เราถึงจะได้รับ coin หรือว่ารับเหรียญเอาไปแลกเงินได้นะครับ แต่การที่เราจะโหลดนี้เราต้องไม่เคยโหลดในของตัวเกมนี้นะครับ ถ้าเราเคยโหลดแล้วมันก็จะโหลดไม่ได้แล้วนะฮะ โหลดซ้ำไม่ได้นะฮะ ก็อย่างเช่นว่าถ้าผมจะเล่นในของตัวเกมนี้ ก็จะทำการกดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีในของเงื่อนไขของเขาอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับปุ๊บตามนี้เงื่อนไขข้อที่สองเงื่อนไขข้อที่สามนะครับ แล้วก็ข้างสูงนี่ก็จะมีในของเงื่อนไขนะครับ ข้างสูงนี่ครับ ถ้าเราจะทำเราก็แค่ทำการกดจากตรงนี้ เริ่มทำภารกิจก็มันก็จะพาเราเข้าไปในของตัว Play Store และให้เราทำการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ทำได้เลยนะ ทุกครั้งที่เราทำเราต้องผ่านเราต้องทำผ่านในของตัวแอปนี้เท่านั้นนะฮะ และถ้าเราทำผ่านแล้วนะครับ เราก็มาดูในของเงื่อนไขหรือว่ากติกาในการรับเหรียญของเขาอยู่ตรงนี้สาม อ่า สองข้อนะครับ ว่าจะได้รับเหรียญยังไงกันบ้างนะฮะ ก็ทำการอ่านดูนะครับ เพราะว่าในของแต่ละแอปมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนจำนวนเงินเมื่อกี้ที่ผมได้ทำการถอนไป ยี่สิบ บาท ตอนนี้ก็ยังไม่เข้านะ เนื่องจากว่าในของตัวแอปนี้ใช้เวลาอาจจะนานหน่อยนะครับ กว่าเงินจะเข้านะฮะ โอเค เงินเข้าแล้วนะฮะ แหมบอกว่านานหน่อยเงินเข้ากันเลยนะครับ ยี่สิบ บาท ถอนเงินสำเร็จแล้ว เห็นไหม นี่ฮะ ได้รับแล้ว ยี่สิบ บาทนะ จากในการรับเงินอั่งเปานะฮะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยนะ ประวัติการถอนสามารถดูได้นะครับ กดไปตรงที่ถอนเงินตรงนี้ได้เลย ให้เราทำการกดเข้าไปทำการกดเข้ามาแล้วก็ให้เราทำการกดไปตรงที่ในของตัวบันทึกนะครับ เพื่อดูประวัติการถอน หรือประวัติการได้รับตรงนี้ก็ได้ ประวัติการได้รับก็ได้นะฮะกดเข้าไป นี่ครับจำนวนเงินนะครับอั่งเปาที่เมื่อกี้ที่ผมได้ทำการถอนไปนี่ได้รับแล้ว ยี่สิบ บาทนะ ในของวันที่ ยี่สิบหก เดือนแปดเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ เงินก็ได้รับแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในของ True Money Wallet กันนะครับ ยี่สิบ บาทนะครับ จากอั่งเปานะฮะ ตอนนี้มาในของ True Money แล้วนะฮะ นี่เลยในของ ยี่สิบ บาทตรงนี้อั่งเปานะฮะ ที่ผมได้รับมา ที่เขาแจกในของอั่งเปามานะฮะ แล้วก็ให้เราทำการดูนะครับว่าที่ผมได้รับมาก็จะเป็นในของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือน แปด ปี สองห้าหกห้า นะครับ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปด นาที ก็คือใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ผมก็ได้รับเงินมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าจ่ายก็ไวอยู่นะฮะ ไวอยู่อ่ะ ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้รับอั่งเปานะครับ ถ้าจะรับแต่ยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชัน ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ หรือใครที่อยากหาเงินจากในของตัวแอปนี้ ก็สามารถหาได้นะครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ วิธีในการสมัครต่างๆ ถ้าใครไม่เข้าใจไปดูกันได้ ส่วนในของวิธีในการถอน ผมก็ได้ทำเอาไว้ให้หมดแล้วเหมือนกันนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ในของการรับอั่งเปาต่างๆ ในของตัวโค้ดนะครับ ในของตัวแอปนี้ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวในของตัวโค้ดผมจะทิ้งเอาไว้ตรงช่องคอมเมนต์ละกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ